วันนี้มาแกะกล่อง Lenovo Tab Gen 3 นะครับ ตัวนี้คือรุ่นเดียวกับ Lenovo Legion Y 700 2025 นะครับ ที่เป็นรุ่นในจีนนะ เปิดกล่องออกมาครับ ดูใหญ่มากๆนะ คืออันนี้เหมือนเปลี่ยน packaging ใหม่เลยนะครับ เหมือนจะมีอะไรแถมมาให้ด้วยนะ อันนี้เป็นสายชาร์จนะครับ Type C to Type C แล้วก็อันนี้เป็นคู่มือต่างๆ รายละเอียดต่างๆนะครับ สามารถอ่านได้เลยนะ อันนี้เป็นหัวชาร์จนะครับ 45 วัตต์เป็น Type C นะครับ อันนี้สุดยอดมากๆ เปิดดูของแถมนะครับ ได้อะไรนี่ อันนี้เป็นเหมือนจะเป็นเคสนะ แล้วก็เป็นฝาปิดนะครับ วางไว้ก่อนเลย เดี๋ยวใส่ให้ดูนะ อันนี้เหมือนจะเป็นอะไรไม่รู้นะครับ เนี่ยสีฟ้าๆอ่อนๆเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ หยิบออกมาดูใครรู้ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ว่าเอาไว้ทำอะไรนะ อันนี้เป็นชุดติดตั้งฟิล์มนะครับ มีมาให้มีคู่มือ แล้วก็มีฟิล์ม มีผ้า มีสติกเกอร์มาครบเลย อันนี้เป็นฟิล์มนะครับ เป็นฟิล์มกระจกด้วยจาก Official เลยนะครับของ Lenovo เองเลย มาดูตัวเคสกันบ้างนะครับ นี่แกะออกมาเจอแบบนี้นะ ซึ่งมันสามารถแยกกันได้นะครับ ระหว่างตัวเคสแล้วก็ฝาปิดนะครับ นี่ดูครับ อันนี้คือตัวเครื่องนะ ด้านหลังเขียน Legion เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่เท่ๆแบบนี้เลย ตัวนี้จอ 8.8 นิ้ว 2.5K นะครับ 165 Hz นะ ให้มาค่อนข้างสูงมากๆนะครับ CPU ก็ Snapdragon 8 Gen 3 ตัวแรงเลยนะครับ อันนี้เป็น ZUI 17 Android 15 เรียบร้อยนะครับ ROM Global สามารถอัปเดตได้ตามปกติเลยนะครับ Antutu 2 ล้าน Geekbench ตามนี้เลย เดี๋ยวผมลองใส่เคสให้ดูนะครับ ระหว่างเข้าเกมนะ นี่ใส่ปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะ เคสก็จะเป็นแบบจุดๆๆๆแบบนี้นะ เป็นสีๆนะครับ เป็นรายละเอียดของเคสนะ นี่แปะแม่เหล็กเข้าไปครับปุ๊บเรียบร้อยนะ เราก็เติมฝาปิดให้ได้ เปิดดูครับ โหมดเกมนะ มีมาให้ปรับได้ตรงนี้เลยนะครับ สมดุลโหมดแรงที่สุดนะครับ นี่มีมา 3 โหมดเลยนะครับ ใครสนใจกดได้ที่ตะกร้าตอนนี้เลยนะครับ เป็นประกันศูนย์ไทยด้วย